อร่อยทุกคนคล้ายๆมัดเมลโล่เลยอ่ะ อืม ดึงออกมาเลยค่ะ ว้าว สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำเยลลี่ลูกตาที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ หน้าตาที่ได้เนี่ยก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ทุกคน มีความน่ากลัวไหม แล้วก็เนื้อสัมผัสของเยลลี่ตัวนี้นะคะ ทุกคนดูนะ ดึงดึงดึงคือแบบนุ่มนิ่มมากทุกคน แล้วถ้าอยากรู้นะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็ดูให้จบจนถึงท้ายคลิปเลยนะคะ แล้วทุกคนก็จะรู้ค่ะว่ารสชาติของตัวเนี้ยเขาเป็นยังไงนะ ซึ่งเยลลี่ตัวนี้นะคะ เขาไม่ได้เป็นเยลลี่ธรรมดาธรรมดานะทุกคน ทำไมถึงไม่ธรรมดาก็เพราะว่าจอยนะคะได้ทำการใส่ไส้ลงไปด้วยนั่นเองนะ นี่นะคะไส้ที่จอยใส่ลงไปนะ เป็นไส้แยมสตรอเบอรี่นะคะ หรือใครจะดัดแปลงเป็นใส่ไส้อื่นๆก็ได้ตามความชอบเลยนะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันยุ่งยากอะไรอย่างนี้เนาะ อืม นุ่มมากทุกคน ก็อย่าลืมนะคะอย่างที่จอยบอกถ้าใครอยากรู้รสชาติเนี่ยก็ ให้ดูคลิปนี้จนจบนะคะ เอาละค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะไปดูที่ทำแล้วก็ส่วนผสมกันเนี่ยก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะคะ คนละหนึ่งไลค์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะรับชมคลิปใหม่ๆของจอยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนค่ะ ก็ถ้าใครกดไลค์แล้วนะคะ ก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมในส่วนแรกนะคะ ที่เป็นลูกตาดำแล้วก็ลูกตาสีสีเนี่ย ส่วนผสมก็จะมีเจลาติน ห้า กรัมค่ะ หรือ สาม แผ่น น้ำมะนาว สิบ กรัม หรือ หนึ่ง ลูก น้ำเปล่า สี่สิบ กรัม น้ำตาล สิบ กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และสีผสมอาหารสีต่างๆตามชอบค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ส่วนของลูกตาขาวเนี่ย จะประกอบไปด้วย เจลาติน สิบหก กรัม หรือ แปด แผ่น น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม น้ำเปล่า สี่สิบ กรัม และน้ำเชื่อม ห้าสิบ กรัมค่ะ ในตัวไส้ของเยลลี่นะคะ จะจะใช้เป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะ หรือว่าใครเนี่ยจะใช้เป็น filling ก็ได้เลยนะคะ ส่วนประกอบอื่นๆนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีเนี่ย ก็คือจะเป็นพิมพ์น้ำแข็งค่ะ เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ ถุงแกง หรือถ้าใครมีเป็นถุงบีบเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ถุงแกงแบบจอยได้เลยค่ะ และส่วนประกอบสุดท้ายนะคะ ที่เราจะต้องมีเลยเนี่ยก็คือน้ำมันพืชค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไว้ใช้ในการทาพิมพ์นะคะ ป้องกันไม่ให้เยลลี่เนี่ยติดพิมพ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการแช่เจลาตินกับน้ำเย็นก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจลาตินในส่วนแรกนะคะ แล้วก็แช่ลงไปในน้ำเย็นเลย แช่จนกว่าเขาจะนิ่มเลยค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำเตรียมไว้เลยเนี่ยก็คือ เราจะต้องทำการเอาน้ำมันพืชนะคะ ทาลงไปบนพิมพ์เลยค่ะ ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ ถ้าทาไม่ทั่วเนี่ยเยลลี่เขาจะติดพิมพ์นะ อย่าลืมทาตรงขอบขอบด้วยนะคะ แล้วเราก็ทำอีกอันนึงเลยค่ะ ทาทั้งสองอันเลย แต่ก็จะทาตรงขอบด้วยนะ พอเราทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาพักรอไว้ก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำในส่วนของลูกตาดำแล้วก็ลูกตาที่เป็นสีๆกันเลยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ในส่วนแรกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปตั้งเตากันค่ะ จะจะใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าส่วนผสมวันนี้เนี่ยจะใช้น้อยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้หม้อเอาได้นะ ถ้าใครอยากทำเยอะกว่านี้เนี่ย ให้เอาส่วนผสมทั้งหมดของจอยนะคะ คูณด้วยสองเลยค่ะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลทรายเนี่ยละลาย พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ตัวเจลาตินลงไปค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเจลาตินที่เราได้แช่น้ำเย็นเอาไว้นะคะ เขาก็จะนิ่มตัวลงแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการคนๆให้เจลาตินเขาละลายค่ะ เขาละลายง่ายมากแป๊บเดียวคือหายไปเลยทุกคน นี่ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการปิดไฟเลย แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็คนๆๆให้เขาเข้ากัน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบ่งใส่ถ้วยกันค่ะ เราก็จะทำการแบ่งเจลาตินนะคะ ลงไปในถ้วยเลย วันนี้เนี่ยเตยจะทำทั้งหมดห้าสีนะคะ แล้วก็แบ่งห้าถ้วยเลย เริ่มจากสีเหลืองนะคะ เราอยากได้สีเข้มประมาณไหนเราก็สามารถใส่สีลงไปได้ตามความต้องการเลยค่ะ สีเหลือง สีเขียว สีแดง สีฟ้า และสีสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำค่ะ เนื่องจากว่าจอยเนี่ยไม่มีสีผสมอาหารสีดำจอยก็เลยได้ทำการเอาสีผสมอาหารสีต่างๆเนี่ยเอามารวมกันนะคะ ก็ให้เขาเป็นสีออกแบบดำๆหน่อยเนาะ หรือถ้าใครมีเป็นสีดำเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเริ่มจากลูกตาดำก่อนนะคะ เราก็จะหยอดลงไปเลย เราอยากได้ลูกตาดำเนี่ยเป็นเอ่อเล็กใหญ่ประมาณไหนเนี่ยก็สามารถหยอดลงไปได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่มีเป็นไซลิงนะคะ สามารถใช้ช้อนก็ได้ค่ะ หยอดลงไป เท่านี้นะคะ เราก็ได้ในส่วนลูกตาดำแล้วนะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเซตตัวก่อนค่ะ โดยการเอาไปเข้าตู้เย็นนั่นเองนะ พอลูกตาดำเซตตัวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นลูกตาสีสีลงไปเลยค่ะ ประมาณห้านาทีเขาก็เซตตัวแล้วนะคะ เซตตัวง่ายมากๆเลย ก่อนที่เราจะเอาไซลิงนะคะ ดูดสีอื่นขึ้นมาใช้เนี่ย ให้เราทำการล้างก่อนทุกครั้งเลยนะถ้าเรารู้สึกว่าลูกตาดำของเขาอะค่ะ มันเคลื่อนที่เราก็พยายามดันให้เขาอยู่ตรงกลางนะพอเราหยอดตัวลูกตาสีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะ เพื่อให้เขาเซตตัวนะ ถ้าเขามีฟองอากาศนะคะ ขึ้นแบบนี้เนี่ย คือไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะต้องเอาลูกตาขาวเนี่ยมาบีบทับอยู่ดีนะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าตู้เย็นกันเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำลูกตาขาวกันเลย เราก็จะใส่ส่วนผสมนะคะ ที่สองลงไปให้หมดเลยค่ะ น้ำเปล่า น้ำตาล แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะ ไม่ต้องใส่ลงไปก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปตั้งไฟนะ แล้วก็อย่าลืมทำการแช่เจลาตินไว้ด้วยนะคะ แช่ในน้ำเย็นเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายเลย ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนค่ะ หรือถ้าใครกลัวไหม้เนี่ยก็ใช้อ่อนได้เลยนะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไหม้ก้นหม้อได้นะคะพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เจลาตินลงไปเลยค่ะ อย่าลืมบีบน้ำออกจากตัวเจลาตินด้วยนะคะทุกคน แล้วเราก็คนให้เจลาตินละลายเลย จริงๆเขาละลายง่ายมากเลยค่ะทุกคน เวลาเจอความร้อน คือโยนลงไปก็คือหายไปแล้วอะ ไม่หลงเหลืออยู่เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลย ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตี เดี๋ยวจะเอาผ้ารองสักนิดนึงก่อน มันจะได้ไม่เสียงดังนะคะ เดี๋ยวเรามาตีกันเลยค่ะ ใครจะเทใส่โถก่อนก็ได้นะทุกคน ถ้าเกิดว่ากลัวเขาแบบกระเด็นนะคะ ดูดิ เจลาตินแบบว่า เริ่มเซตตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องทำการตีเลย เดี๋ยวจะจะเริ่มจากสปีดต่ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเขากระเด็นเนาะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้ตีเขาจนเป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้แล้วนะคะทุกคน นี่เหมือนแบบเนื้อโฟมอะแบบเนียนๆแบบนี้เลย และเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไปใส่ถุงบีบกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจอยเอาตัวไข่ขาวเนี่ยใส่ถุงเสร็จแล้วนะ แล้วก็มัดยางด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเขาทะลักออกมานะคะ แล้วก็ตัดเลย ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องบีบไข่ขาวนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไข่ขาวจอยพูดผิด เราจะต้องบีบลูกตาขาวเนี่ยลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะ ยังไม่ต้องให้เขาเต็มช่องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไส้นะ มันค่อนข้างที่จะแบบคอนโทรลยากนิดนึงนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะต่อไปนะเราจะมาใส่ไส้กันเลยค่ะทุกคน จอยก็เอาได้เอาแยมนะคะ ใส่ไว้ในถุงแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดเลย เราไม่ต้องรอให้ไข่ขาวเซ็ตตัวนะ เดี๋ยวจอยใส่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะต้องรีบใส่นะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นตัวไข่ขาวที่ เอ้ยไม่ไข่ขาวจะพูดผิด ไม่งั้นตัวตาลูกตาขาวอะค่ะ เขาจะที่เหลืออยู่อะเขาจะเซ็ตตัวเนาะ เพราะงั้นเราต้องรีบใส่ไส้ มันไม่อยู่ตรงกลางก็ไม่เป็นไรอะค่ะทุกคน แต่ก็พยายามให้เขาอยู่ตรงกลาง งงไหมทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็บีบลงไปเลย ใครจะไม่ใส่ไส้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใส่ไส้ก็บีบให้เต็มพิมพ์ได้เลย ต่อไปนะคะ เราก็ทำการบีบไข่ขาวเนี่ยให้เขาเต็มพิมพ์เลย บีบให้เขาเต็มเลยค่ะเดี๋ยวเขาก็น่าจะใกล้เซตตัว เพราะว่าเขาเซตตัวแบบว่าง่ายมากๆเลยนะ เจลาติน เนี่ยจะเริ่มบีบไม่ออกละ เพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่เขาแบบเริ่มเซตตัวค่ะ ถ้าใครกลัวว่าจะทำไม่ทันนะ ให้เหลือส่วนของตาขาวอะค่ะ ไว้ในหม้อเนาะ เผื่อแบบถ้าทำไม่ทันอย่างเงี้ย เราจะได้อุ่นได้ค่ะ แต่ถ้าเราเอามาใส่ไว้ในถุงอย่างเงี้ย มันก็ยากแหละ ยากที่จะอุ่นแหละ เนี่ยอันนี้คือเขาแบบเริ่มแล้วทุกคนอ่ะ ไม่ต้องรีรอนะคะ เอาอีกอันนึงเนี่ย พิมพ์อีกอันนึงเนี่ย ประกบเลย เดี๋ยวนะ จะขอเอาจานมาลองนิดนึง เอามาประกบนะคะ แล้วก็ดันเลยค่ะ เนี่ย ให้ส่วนที่เกินนะคะ เขาทะลุออกมานอกพิมพ์แบบนี้เลย ลูกตาของเรามันจะได้เป็นดวงกลมๆ สวยๆนะคะ อืม กดลงไปให้แน่นๆเลย มือเปื้อนไม่เป็นไรค่ะ ล้างได้เนาะ อืม โอเค เดี๋ยวจอยจะใช้หนังยางนะคะ รัดไว้นะเพื่อความแน่นหนา เพราะว่าพิมพ์เขาไม่สนิทค่ะ เนี่ยเห็นปะทุกคน มันเผยอ เราก็จะเอาหนังยางรัดไว้ให้เขาแน่น แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ ให้เขาแบบเซตตัวดีเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือจนกว่าเขาจะเซตตัวนี้ก็ เออขึ้นอยู่กับตู้เย็นนะคะ แล้วก็ อันนี้ด้วย ตัวเจลาตินของเราด้วยอย่างของจอยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเริ่มเซตตัวแล้วเราเอาไปแช่แค่แบบประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เขาเซตตัวกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเยลลี่ลูกตาของเราเนี่ยก็เซตตัวดีแล้วนะ เดี๋ยวจอยจะเอาหนังยางออกเลย โอ้ยทุกคน ติดไม้ติดมือไปหมด อร่อยทุกคนคล้ายๆมัดเมลโล่เลยอ่ะ อืม ดึงออกมาเลยค่ะ ว้าว นี่ อุ้ยสวยมาก แต่ว่า ไส้เราแอบทะลักนิดนึง เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นแหละ จอยไม่ได้เอาไว้แบบตรงกลางนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา <laughs> มือจอย ตัดออกจากพิมพ์ให้เขาเป็นแบบ กลมๆกันเลยนะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่อยากให้ เยลลี่เนี่ยติดมือให้เทน้ำมันนะคะ ใส่มือเล็กน้อยแล้วก็ถูๆนะ เขาจะได้ไม่ติดมือ ไม่งั้นมันมันเหนียวเหนอะหนะค่ะ นี่เราก็จะ เดี๋ยวเราใช้กรรไกรดีกว่า จะได้เป็นทรงแบบสวยๆ กรรไกรก็เอาน้ำมันทาเลยค่ะ แต่ก็จะตัดชึบ ชึบชึบ นี่ แล้วเราก็ ตัดส่วนที่เกินออกค่ะ นี่ทุกคนเท่านี้เราก็จะได้ลูกตาแล้วอุ้ย แล้วก็จะทำที่เหลือนะคะ ให้เสร็จทุกอันเลย ตอนนี้นะคะ ทุกคนจะได้จัดลูกตาของเราเนี่ยใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆก็ยังมี เหลืออีกนะ นี่ ทั้งหมดจะได้ เดี๋ยวจอยนับแป๊บหนึ่ง ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะทำส่วนผสมเท่าจอยเนี่ยก็จะได้ ยี่สิบ ลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเยลลี่กันเลยทุกคน นี่นะคะ ดูความเด้งของน้อง ดึงดึงเลย เห็นไหมทุกคน ดึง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  ดูดิ คล้ายๆเหมือน feel มัดเมลโล่เลยอะนี่แล้วก็ พอเราแหกออกมาเราก็จะเจอเอาเอาด้านนี้เลยดีกว่าเพราะว่าเขาแตกอยู่แล้ว นี่ แยม อย่างที่ใจบอกนะคะใครจะใช้เป็นตัว filling ก็ได้เนาะเอาที่ทุกคนสะดวกเลยแต่ว่าใจว่าแยมอ่ะมันหาซื้อได้ง่ายกว่าค่ะใจก็เลยใช้เป็นตัวแยมเนาะเดี๋ยวขอชิมหน่อยดีกว่า ทุกคนดูความยืด อือหือ อร่อยคือรสชาติของตัวลูกตาค่ะทุกคนในส่วนของเยลลี่อ่ะเขาจะออกรสชาติหวานค่ะพอเรากัดโดนแยมสตรอเบอรี่ปุ๊บมันจะมีความแบบรสชาติเปรี้ยวมาตัดเนาะมันจะอร่อยมากๆเลยนะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะเจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากจะพลาดชมคลิปใหม่ๆของจอยนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ